ดูรังนั้นล้างไปแล้วยังเอาน้ำไปไม่หมดเลย นะ ไอ้ฝั่งนู้นก็มีไอ้รังใหญ่หัวน้ำเอาไปไม่หมดอ่ะ
ครับผม ติดรังเดียวนะครับ สูงกว่าแท้งน้ำอีก โอ้ว้าวทีนี้ผมเอาได้นะเนี่ย ถ้าเขาอนุญาตนะครับ ไม่รู้ให้หรือเปล่านะครับ ถ้าให้ก็เอาได้ครับผม ไม่มีปัญหา ตอกคอยยาวขึ้นไปเลยนะครับ เกรงว่าจะไม่ให้สิครับ เดี๋ยวดูข้างหลังผมดีกว่านะนู่น อันนี้สีอลังการครับผม โอ้แดดย้อน นะครับ ต้นนี้นะครับผม สุดยอดครับผมต้นนี้ เอาให้ชมเฉยๆนะครับ โอ้โห แต่บ้านผมมีเยอะครับ แต่มันไม่ใช่เก็บได้ทุกต้นนะครับผม ถ้าเก็บได้ทุกต้นในปีนึงนี่ผมได้น้ำผึ้งเป็นพันโล นะครับ เฉพาะต้นนี้ก็กี่ร้อยโลเข้าไปแล้วล่ะครับ ดูแต่ละลังนะครับผม ไม่ใช่เล็กๆนะครับ โอเค ให้ดูนะว่ามันจริงๆมันก็มี แต่มันไม่ใช่ว่าจะเก็บได้ทั้งหมด มีแต่ละลัง ลังเป็นเมตรตั้งหลายลังนะครับผม 10 บวกทั้งนั้นนะครับ
เป็นอีกต้นหนึ่งครับ เยอะแยะครับแถวบ้านผมอะ แต่ไม่ใช่เอาได้ทุกต้นนะครับ มันก็จะหายากหน่อยนะ ที่เอาได้นะ แต่ต้นผึ้งอะผมบอกเลยว่ามีเยอะที่ผมไม่ได้ถ่ายมาดูน้ำแต่ละรังดูโอ้โห หัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผมอันนี้ก็ให้ชมกันนะครับ โอเคครับผม อีกมุมหนึ่งครับ ดูรังนั้นล้างไปแล้วยังเอาน้ำไปไม่หมดเลย นะ ไอ้ฝั่งนู้นก็มีไอ้รังใหญ่หัวน้ำเอาไปไม่หมดอ่ะ ประมาณ20กว่ารัง ฝั่งนู้นมีผึ้งซ้อนรังด้วยนั่นน่ะ นะครับ นะผึ้งซ้อนรัง นู่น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 รังนู้น นะ โอ้โหหัวน้ำไอ้รังนี่นี่ใหญ่มากนะครับนี่ให้ดูครับ โอ้โห อันนี้เขาไม่น่าจะให้เก็บนะ ถ้าให้นี่ผมเอาได้หมดทุกรังเลย <laughs> อยู่อย่างเงี้ย โอเคครับผม โอ้เห็นอะไรไหมครับ ซ่อนอยู่เพียบเลยนะครับ หัวน้ำอมกิ่งเลย ต้นนี้ก็ติด10กว่ารังนะครับผม นี่พามาชมเฉยๆนะนี้ ปีนี้รู้สึกว่าต้นนี้เขาจะไม่ได้เก็บนะครับ ปีก่อนก็ มีลุงจันทร์เป็นคนขึ้นเก็บนะครับ
ต้นไทรใหญ่ครับ ข้างหน้าเลยนะครับ ก็ติดหลายรังอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 เกือบ 10 รังอยู่ อันนี้นับคร่าวๆนะ เดี๋ยวไปดูต้นหลักที่มันติดเยอะๆดีกว่า ถึงแล้วครับ ดูใกล้ๆนะครับ ต้นนู้นจะติดเยอะที่สุดนะครับ ปีก่อนมันก็70กว่ารังนะครับ ดงนี้เคยติด เยอะสุดก็เป็น100-200 รังอ่ะที่เคยเป็นข่าวดังๆย่านโขมุงอะไรเงี้ยนะหลายปีก่อนนะที่มีพรานผึ้ง มาขอซื้อเป็นแสนนะครับ แต่เขาไม่ขายนะ ก็ไม่ใช่เงินจะซื้อได้ทุกอย่างทุกที่ไปนะครับ อันนี้ก็มาให้ชมดูนะครับ ดูได้อย่างเดียวนะที่นี่นะ เขาไม่ได้เก็บนะครับ แล้วต้นนู้นอีก แล้วก็มีต้นนู้นอีก นะครับ ต้นข้างหน้าก็10กว่ารังแล้วนะครับ <coughs> ที่แท้งนี่ผมก็ยังไม่ได้นับเลยว่ากี่รัง ติดเยอะนะครับตรงเนี้ย ไปดูใกล้ๆนิดนึง เอาถ่ายพอชมพอประมาณนะครับ อันนี้ก็ถ่ายแค่ต้นใกล้ๆนะ ใกล้ๆแถวบ้านผมนะผมไม่ได้ไปถ่ายไกล ยังมีอีกหลายต้นครับผม ที่ไม่ได้ถ่ายมาให้ชมก็ ที่คร้านจะขับรถไปไกลเอาใกล้ๆพอนะครับเพราะว่านี้เราก็ไม่ได้เก็บนะ ถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับว่าต้นดกๆเนี่ยมีเยอะนะครับแถวเนี้ยนะ นี่ เต็มแท้งเลย โอเคครับผม